สวัสดีครับกับวิถีบ้านๆข้างทางกันแล้วครับ มามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง อีก หนึ่งอาชีพอยู่ข้างทางเฮาครับ นี่ คือเอิ้นว่าขายหยังระบุนี่กับหนึ่งอาชีพข้างทางนะโอ้นั่นพออีพอเพิ่นแล้ว อีพอเพิ่นกำลัง แต่งห่านอยู่ครับ นี่เอา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
สองโมงแล้ว นี่ เพิ่นขายยังไงเนาะนี่ยังนี่ริบบิ้นบ่นี่
บินครับ
นี่มีฮอดริบบิ้นรถสิบล้อ นั่นก็แนวปัดน้ำฝนยางปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝน นี่ก็น้ำยา รถบ่น้ำยาล้างรถบ่คือหยังนี่ครับนี่ลงไปครับนี่ ครับ นี่ก็เสือสะท้อนแสง นี่ยังนี่แนวพ่วงแบต พัดลมน้อย นี่ โอ้มีสุดแนวครับนี่อุ้ยนี่ยังนี่เคยเห็นบ่ครับนี่ ธนูวาวเด้ครับนี่ นี่ธนูวาวนี่ ใส่วาวใส่หยังครับนี่ นี่ละ ขายโลเราขายสุดแนวอีลินกับเป นี่ครับเปนี่กับเป โอ้โหนะพี่พอเขาก็ฟังวิทยุ พูดอ่ะ นี่ ฟังวิทยุหน่อยท่านินครับ พอเขากับ แต่งลานอยู่ครับนี่เรากำลังแต่งลาน พูดอ่ะขายไอ้ มาเบิ่งครับพี่ขายวาวอีกเด้ เพีย ขายวาวอีกครับเพีย นี่ จริงไหมครับพูดอ่ะ สุดแนว นี่แหละครับวิถีบ้านๆข้างทางเขา มีหลายร้อยอาชีพ ผู้ใดขยัน บ่อดตายครับ ผู้ใดขยันบ่มีอดตายครับ พูดอ่ะ พอเฮา แจ้งน้ำ
วันอาทิตย์ที่แปดวันนี้ก็เหมือนเดิมครับทางธรรมสด
โอ้โหคุณครับ
หรือจะทางทางช่องแปด
สุดยอด
หมายเลขสิบเจ็ด
นี่
คือ
แนวปัดน้ำฝน นี่ครับ เพิ่นธนูครับนี่ ที่ว่าใส่กับนั่นนี่ธนูวาวน่ะนี่
เจอกับน้อง
มันจะมีเสียงเนี่ยดื้อดื้อดื้อดึงนี่ถือล่มใส่
เจอกับพี่น้อง
เครื่องวาวแล้วก็ปล่อยขึ้นไปครับมันสิดังดื้อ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 หมดแล้วครับนี่ นี่ตัวในเฮ็ดนี่ จริงๆแล้วมันเป็นนี่ครับเป็น สายรัดของ เพิ่นก็ไปเฮ็ดจังได๋บุนี่ขูดขูดขูดออกนี่เฮ็ดจังซี่แล้วนี่ เนี่ยเนี่ย บ่ได้เข้าหน้าหนาวเด้เบิดฝนแล้วก็เข้าหน้าหนาวเนาะบัดนี้ โอ้นี่นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่ นี่นี่ครับเหนียว
เป็นแค่ทุกวันเนี่ย
นี่แหละครับ อีกวิธีหนึ่งเฮาครับนี่วิธีบ้านๆเฮานี่แหละอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งหาอยู่หากินนี่แหละครับ เนี่ยเป็นรถของเพิ่นนี่เป็นรถคือจัง รถฟู้ดทรัคนี่แหละเพิ่นเฮ็ดเปิดคาง ขายซุแนว มาผู้ใดอยากได้อีหยังกับนี่แหละครับเบิ่งเอา เขียนว่าปีไปพยัคฆ์ครับ นี่ เขียนว่าปีไปพยัคฆ์ครับนี่ มาแวะรวดอยู่หน้าโรงพยาบาลว่าปีครับเพิ่นขายอยู่นี่เอาแม่มาแม่มอยู่นี่
ยังหน่อยเด้อจังหน่อยเว้าจุฬาเว้าหางก็เอิดจังหน่อย
จังหวะ โอ้
เว้าหางเว้าจุฬาหลายจังหน่อยกำลังสั่งเขาอยู่
เออ
อันนี้อันนี้เพิ่งมาเฮ็ด
นั่น
ถ้าหมดว่าหนาหนาวมันเขาสิเจ้านะ <laughs> ก็จะมาตีแผงวาวนะมันเป็นหนาหนาวแล้วคุณโดนมันเขาแลไปสามคืนแล้วหุ่นเห็นว่าทั้งฟ้าหุ่น
แม่นเนาะ โอ้ยดีตัวครับตัวน่ะ
เออนั่นละเขาแลไปสามคืนแล้ว
พุ่นพุ่นเห็นว่าพุ่นเนี่ย
เขาวิ่งไปสามคืนแล้ว
ว่าดวงหนึ่งครับพุ่นน่ะ
เออ
แม
อันนั้นก็เรียกว่าเครื่องบิน
ว ผมเห็นหมู่บ้านอยู่ดิ
เออเขาเรียกไปสองมือสามมือแล้ว
โอ
ของผู้ใหญ่บ้าน
้ ข้างไว้ยังสี่บ่ครับเนี่ย
ครับเขาข้างไว้ขีดแล้วเขาเรียกมันปี
แม่ข้างไว้
ว่าวันนี้เขาเรียกมันปีเขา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 เรียกว่าเบาๆนี่เขาเรียกว่าหนาพ้นหนาแรกอะไรมันปีเนี่ย
แม่นบ่
หมูเขาด่าตัวมูเนี่ย เขาว่ามันแรงย้อนหมูขายเบาหมูแรงเบาเขาว่า
<laughs> โอ้ยดอก
เออ
บ่แม่นดอกเออ
ผู้ละคนมักกะผู้ละคนมักกะ บอกให้ ผู้ละคนมักว่ากันว่าไรครับ
ครับ
คือมันมักไก่จีละ
เออ
มันมักไก่จีเขาบ่มักไปว่าเขาเลยเขาบ่ตีเปล่าเออมักเพื่อยัง
แม่น มักไผมักมัน
ครับผม แต่คนก็ละคนมักไก่จีละคนมักนกเขา
มันบ่แม่นดอก สิว่าแล่นว่าวแรงบ่แม่นดอกก็เป็นนำสภาพอากาศเราเกิดไปตัว
แม่เขาก็ คนคนคนปากคนเนาะคนส่วนหลายถ้าคนมาตกนี่ก็โอ้ยมาแล่นอยู่ไฟเบาโอ้ยมันจังดามันจังหนาแล่นเบาบ่เราคนสาไปมันมาเหาะหนาวอยู่ว่า
เออ <laughs> เออ มันมีลมกันแล่นตัว
ครับผมว้าวมูนี่แล้วก็จะมีร่มขึ้นรถครับนี่
ว่าผมก็ว่าอยู่
เขาติดผ้าร่มเขาติดเขาติดผ้าร่มครับเนี่ย
ผู้ใดมาแล่นว่าวยามนี้ว่าซั่นดอก คือขึ้นว่าซั่นดอก
อันนี้อันนี้เราเราเจ้านี่เราผู้ใหญ่บ้านเนี่ย้
โอ ครับครับครับ
ผู้ใหญ่บ้านแต่ว่า แต่ว่าปีปีขายแก้ขายแล้วปีนี้เขาไม่ขาย
อืม
เขาว่าจะเจ้าจะเจ้าเรียนจะเจ้าขายวาวจะออกจากผู้ใหญ่บ้านเลยเขตเขตว่าปีนี้มันคือ มันคือเขตเลยเขาเขตเลยนะครับ
ครับ
เขตเลยเอฟนี่ บ้านพวกผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
โอ้
ไปขายของกันล่าครับกลับมาเขาว่าว่านี่อันนี้นี่ อันนี้ขายอะไรนะครับเนี่ย
บ่
อาจจะไปขายของจิ๊บชงจิ๊บทองการเสียผ่านเจ้าทำงานราชการจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกเลย
โอ้
ครับผม
อีพอคนมาได้บ้านนี้บ่
ผมผมอยู่ปทุมรัฐครับ
โอ้
ผมเป็นคนแถวนี้หรอกผมอยู่ปทุมรัฐ
บ่ได้ขายดีบ่พอจังซี่
กับผมมากับผมมาขายสุปีนะครับนี่นายผมก็มาแล้ว
อ๋อ
แต่จริงผมนานนะผมอยู่กรุงเทพ
ครับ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 นี่นี่นี่
เป็นมาแล้วผมขายกรุงเทพวันนี้ผมขึ้นมามาขายวาวไม่ได้แพงไว้อีกแล้วเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ขายสุปีลานา วาวอ่ะ เออ
โอ้คือกันกับอีพรสำรวจเก่งเลยอีพรอีพรจังได๋ก็สิลงไปกรุงเทพพุ่นนะไปแล่นรถอยู่กรุงเทพว่าซั่น
เออนั่นแหละครับเขา
มักแล่นรถ
คนก็คือว่าครับคนก็ว่าก็ว่าปลาไผ่สารเฮานี่ มันมีอย่างไรครับมีปีใหม่สงกรานต์นี่ครับปีใหม่สงกรานต์จะมีเงินอ่ะครับนั่นแหละครับผม
แม่น เทศกาลส่ำนั้นเนาะ ครับ
ไปนาแรกแล้วมาที่กรุงเทพป่ะเนี่ย
แม่น
หากินได้จากกรุงเทพครับผม พูดไปครับสามล้อตัวไปครับสามล้อ
ตัว เรื่องว่านั่นเพิ่นว่าอยู่นั่นน่ะ
เออ
นี่แหละครับ
รถไฟหาเกียร์ไงมันก็ไปยังนะครับผม
มาโลดนี่เส้นว่าปีไปพยักเพิ่นอยู่ข้างทางนี้พอเพิ่นอยู่ข้างทางมีหยังกับว่าจอดอุดหนุนเพิ่นแล้วนะครับเด้อ
มาเลยมาเลยอะไรเบาอย่างเบาจุฬาเบาหางเบาเครื่องบิน
เมียนพวกเอกได้วาว
เออเบางัวก็มีเบา
มีเบิด
บ่อโรงเรียนก็มีหมดครับสั่งเอาได้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ครับครับ
มักไงตรงไงเออเบิดเบาอ่ะ
เอา สละขอบคุณที่พออะไรครับผม
ครับผมครับผมครับครับ
ครับครับคือเก่าครับนี่แหละครับตามแผน
ครับครับครับ
<laughs>